นี่เป็นระดับสายตาแล้วก็ แล้วก็จุดนี้เป็นพื้นดินอาจารย์จะให้แยกกันประมาณนี้ไม่ไม่ได้ห่างกันเยอะนะแล้วจุดนี้เป็นจุดของทางที่อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้นี่คือจุดนี้และทางนี้เวลาอาจารย์จะขีดเส้นเนี่ยอาจารย์จะทำการ mark marking แบบนี้ไว้ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าอ่าลายของต้นไม้ของมันอยู่ตรงไหนบ้างเราทำการ marking แบบนี้เนี่ยเป็นการ mark ไว้หมดเลย mark แบบนี้ mark ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างทำการ mark แบบนี้เลยเราจะได้รู้ว่าอ๋อทิศทางของมันเนี่ยมันมายังไงนะเนี่ยพอเราได้แบบนี้ปุ๊บ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะวาดได้ง่ายขึ้นทีนี้เราก็มาทำอะไรครับเราก็ทำการแยกแยกอะไรบ้างแยกส่วนของต้นไม้ต้นไม้หรือว่าส่วนของตัวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้จุดตรงนี้จุดตรงกลางใช่ไหมครับเราต้องมาดูพื้นที่ว่า space ของของบ้านหลังนี้กับ space ขอบตรงนี้มันห่างกันเท่าไหร่ให้เราดูจากอะไรครับให้เราดูจากขอบตรงนี้กับ space ตรงนี้มันห่างเท่าไหร่อ่ะแต่การห่างเนี่ยเราสามารถที่จะขยายก็ได้ หรือว่าไม่ขยายก็ได้แล้วแต่เพราะฉะนั้นตำแหน่งของมันของบ้านเนี่ยมันจะอยู่ตามเส้นไหนไหมมันอยู่เส้นนี้เห็นไหมมันอยู่ตามเส้นที่เราลากมานี่นี่คือตำแหน่งของตัวบ้านซึ่งตัวบ้านถ้าเรามองลักษณะง่ายๆก็คือเป็นกล่องใช่ไหมครับถ้าเราเขียนในลักษณะแบบนี้มันจะเป็นกล่องกล่องคืออะไรครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้มันจะเขียนออกมาเป็นกล่องกล่องก็คืออะไรนี่คือข้างด้านข้างด้านข้างเสร็จปุ๊บอันนี้คือส่วนของตัวบ้าน เราจะได้เป็นกล่องแบบนี้ในการวาดภาพเห็นไหมมันจะเป็นกล่องแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบนี้อันนี้คือกล่องที่หนึ่งก็คือบ้านบ้านหลังนี้ส่วนบ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าอันนี้คือกล่องอันที่สองเราก็ลากมาจากตรงกลางตรงนี้ให้เราใช้วิธีการดึงเส้นกันมาจากตรงกลางเพื่อให้ตำแหน่งของบ้านเราเนี่ยให้มันถูกต้องมากขึ้นตรงนี้เป็นตัวบ้านอีกกล่องหนึ่งก็คืออันนี้อ่าเป็นกล่องก็คืออันนี้เราได้กล่องทั้งหมดเป็นสองกล่องเราแยกเป็นสองกล่องพอเราแยกเป็นสองกล่องเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่าบ้านตรงนี้แกนกลางเขาอยู่ตรงไหนหาแกนกลางของของตัวอ่าตัวหลังคาเราจะได้แกนกลางตรงนี้เราจะเขียนได้ง่ายขึ้นเห็นไหมเมื่อไหร่เราเรารู้ว่าแกนกลางอยู่ตรงไหนเราจะเขียนบ้านอะไรได้ง่ายขึ้นทุกอย่างง่ายไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะมาทิศทางตำแหน่งมันมายังไงปะ คือถ้าเขียนกล่องเป็นทุกอย่างจบอาจารย์บอกเลยเขียนกล่องใน perspective ทุกอย่างจบนะอ่ะตรงนี้อันนี้คือเนี่ยด้านบนตรงนี้เห็นไหมแหลมๆอ่ะลากมาตรงนี้เห็นไหมทุกอย่างเห็นไหมเวลาเราสเก็ตเราต้องรู้ก่อนว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันอยู่ยังไง คราวนี้พอเราเข้าใจตำแหน่งทุกอย่างเราก็เริ่มแบ่งแบ่งอะไรตัวบ้านได้แล้วเราเริ่มมาแบ่งกลุ่มอันนี้เป็นว่าพุ่มไม้พุ่มไม้ตรงนี้เนี่ยพุ่มไม้การเขียนด้วยดินสอเราสามารถ marking แบบนี้ไว้เห็นปะพุ่มไม้คือจุดนี้พอจุดนี้ปุ๊บตรงนี้คือแกนอยู่ที่ไกลสุดใช่ไหมแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้ที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมมันจะไปตามลายของมันเห็นปะตามลายมันจะชี้ขึ้นไปอย่างนี้มันจะไปตามลายเพราะฉะนั้นเราสังเกตให้ดีในการเขียนเนี่ยมันจะขึ้นไปตามลายเห็นไหมทิศทางนี้มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้เห็นไหมอ่าส่วนทิศทางนี้เห็นไหมมาทางนี้มันจะมาตามเส้นที่เราเขียนเอาไว้อ่าเห็นไหมเส้นที่เราเขียนไว้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ทำการแยกแยกตรงนี้คือกลุ่มอะไรตรงนี้คือกลุ่มของอะไรพุ่มไม้พุ่มไม้นี้ตำแหน่งสูงแค่ไหนวัดจากตัวบ้านประมาณนี้อันนี้คือพุ่มไม้ก็คือพุ่มนี้ยังไม่เขียนต้นไม้เราเขียนพุ่มไม้ก่อนนะตำแหน่งเห็นไหมมันจะมันจะมีตำแหน่งของตัวบ้านตรงนี้เป็นตัวเกณฑ์เป็นตัววัดเลยแล้วตรงนี้เป็นตัวอะไรหญ้าหญ้าหญ้าที่มันเป็นสีเขียวตรงนี้หญ้าเห็นไหมพื้นที่หญ้าตรงนี้เห็นปะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าเราแยกได้มันจะง่ายถ้าเราแยกได้นะมันจะง่ายมากทีนี้เรื่องต้นไม้เรามาดูต้นไม้กันต้นไม้เนี่ยในการเขียนเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยว่าเวลาเขียนปุ๊บเนี่ยให้เราฝึกการเขียนฝึกหาลายก่อนลายก็คือแกนมันแกนตรงกลางว่าเออเส้นมันไปยังไงให้ฝึกหาแกนตรงกลางก่อน ว่ามันเอียงไปยังไงแล้ว space ยังไง การโค้งของมันเป็นยังไงเสร็จปุ๊บ เนี่ยแกนของต้นเนี้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มันมายังไงเห็นปะตัวใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นปะแล้วแกนของอันนี้มันเป็นยังไงหาแกนให้เจอหาแกนเจอจะเขียนต้นไม้ได้แกนก็คือว่าเส้นเส้นเนี้ยตรงกลางของมันเนี่ยเวลาหาเนี่ยดูนะเนี่ยคือแกนของมันเนี่ยก็คือเส้นตรงกลางที่อาจารย์บอกเนี่ยคือแกนมันให้เราหาแกนให้เจอพอเราหาแกนเจอมันจะเขียนง่ายเดี๋ยวเนี่ยหาแกนให้เจอก่อน เนี่ยพอหาแกนปุ๊บรู้ตำแหน่งว่าเออเส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันวิ่งไปทางไหนบ้างเนี่ยให้เราเขียนไปเลยให้เขียนไปเลยว่าเส้นแต่ละเส้นเอาเอาจริงๆไหมคือมั่วได้ก็มั่วไปอะไรเงี้ยแต่หาแกนให้ได้ก่อนหาแกนได้ทุกอย่างจบ อ่ะทีนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็มาเติมอะไรเนี่ยมาเติมส่วนนี้ให้มันหนาขึ้นเห็นไหมมาเติมส่วนให้มันหนาขึ้นว่าจุดไหนเป็นจุดที่มันจุดที่หนาไหมเราเติมให้มันหนาขึ้นเหมือนตรงนี้มันเป็นแกนกระดูกคนเราเราเราเหมือนเราเขียนอะไรจากตรงกลางก่อนแล้วเราก็ค่อยๆอะไรค่อยๆเติมความหนาเข้าไปสองข้างอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยวิธีการวาดรูปอ่าถ้าทุกอย่างอ่ะมันจะเรียนรู้เรื่องแกนเป็นหลักถ้าหนูเข้าใจแกนมันจะง่ายแต่ถ้าหนูไปไปมองจุดอื่นยากไงไปมอง detail มันเกินก็ยากหนูต้องมองแกนก่อนว่าต้นไม้แต่ละต้นแกนมันมายังไงไหมอาจารย์จะเขียนแกนแบบนี้ก่อน พอเขียนแกนได้ไอ้เส้นอื่นๆเนี่ยก็เป็นเส้นที่แบบว่าเนี่ยเป็นเส้นที่เรามาเติมทีหลังเนาะเนี่ยเรามาเติม มั่วได้ก็มั่วไปบ้างไม่เป็นไรหรอกทุกคนมันไม่ผิดอย่างเงี้ยเห็นปะเติมเรียบร้อยอันนี้เขาเรียกงานสเก็ตพอเราสเก็ตเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเรียนรู้อะไรเราก็มาเรียนรู้ว่า เงาของพื้นอยู่ตรงไหนดูเงานะอ่ะเงาตรงบ้านตรงนี้หนึ่งจุดแล้วนี่คือเงาเราต้องทำการอะไร crop เอาไว้ตรงไหนเป็นเงาทำการ crop เงามันมาทิศทางยังไงเห็นไหม crop การ crop เนี่ยเรา crop อะไรส่วนที่มันใหญ่ที่สุดก็คือเนี่ยเรา crop ส่วนที่มันใหญ่อ่ะลำต้นไม้อยู่ตรงไหน crop มาเห็นปะทิศทางเห็นไหมเราดูทิศทางด้วยเออตรงนี้ลำต้น curve ยังไงให้เราดูการ curve เนี่ยพวกนี้ก็มั่วๆอาจารย์ขอมั่วๆนิดนึงแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาก็จะเป็นการกั้นกั้นแต่ละส่วนแต่ละส่วนคราวนี้พอเราได้ทุกอย่างครบ การทำงานด้วยดินสอการวาดดินสอนั้นต้องเข้าใจน้ำหนักก่อน นะครับมันจะมีน้ำหนักอะไรบ้างน้ำหนักเข้มอ่ะอาจารย์ให้ดูนี่คือน้ำหนักเข้มเห็นไหมครับน้ำหนักกลาง อ่านะน้ำหนักอ่อนเข้มกลางอ่อนให้เข้าใจสามน้ำหนักนี้เพราะนั้นถามว่าในการเขียนรูปเนี่ยเมื่อไหร่เราเห็นตรงนี้เป็นสีดำแสดงว่าเราจะดำได้ไหมแต่ถ้าเรามองในลักษณะความเป็นจริงเราจะทำน้ำหนักให้เป็นดำก็ได้แต่ถ้าเรามองในลักษณะของว่าเออเราอยากจะให้มันเบาให้น้ำหนักเป็นกลางก็ได้อย่างเช่นตรงนี้อาจารย์ลงน้ำหนักกลางๆก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ฝั่งนี้อาจารย์ลงน้ำหนักกลางๆก่อนอ่ะสมมติว่าอาจารย์ลงน้ำหนักกลางๆยังไม่ต้องน้ำหนักเข้มสมมตินี่คือเป็นน้ำหนักกลางเห็นไหมน้ำหนักกลางฝั่งนี้สว่างกว่าแสดงว่าน้ำหนักต้องเบากว่าเห็นไหม อ่ะอาจารย์เพิ่มให้เข้มนิดนึงตรงนี้แบบนี้ให้เข้มนิดนึงตรงนี้แบบนี้อ่ะอันนี้เป็นการวางเฉดนะเพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่เข้มที่สุดเห็นปะฝั่งนี้เบาที่สุดส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เบาที่สุดเพราะฉะนั้นอาจารย์จะทำการ shading เบาๆก่อนเห็นไหมทุกอย่างเราต้องรู้ก่อน shading เบาๆก่อนเนี่ย มันเป็นน้ำหนักเราต้องเข้าใจนะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนดินสอแป๊บนึงนะ จะได้ทำงานได้ง่ายนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นน้ำหนักของอะไรน้ำหนักของเงาถามว่าตรงนี้เข้มได้ไหมได้ให้ลงน้ำหนักเข้มได้เลยให้เราทำการแยกก่อนแยกส่วนแยกแต่ละน้ำหนักอ่ะอันนี้เป็นน้ำหนักเข้มตรงนี้เป็นน้ำหนักเข้มอย่าลืมนะคนที่เขียนกับกระดาษต้องเตรียมยางลบนะต้องเตรียมยางลบอันนี้เป็นน้ำหนักเข้มหมดเลย แต่อาจารย์จะแนะนำวิธีการวิธีลัดนิดนึงว่าตรงนี้ถ้าเราลงน้ำหนักตรงนี้ทั้งหมดได้ก็ดีตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรแสงมันจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมให้เราลงน้ำหนักรวมแบบนี้ดีลงเบาๆนะไม่ต้องลงเข้มทำไมเราต้องลงเบาๆเพราะว่าเราใช้ยางลบมาลบได้ลบในส่วนที่เป็นเงาก็เป็นแสงได้เพราะฉะนั้นวิธีการการเขียนภาพพวกนี้ต้องต้องวางแผนให้ดีวางแผนให้ดีแยกให้ออกอ่ะทีนี้พออาจารย์ได้ตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อยไหมมันเป็นส่วนของน้ำหนักเข้มน้ำหนักเข้มน้ำหนักอ่อนฝั่งนี้อยู่ใกล้อยู่ใกล้เราตรงนี้จะเข้มเห็นไหมครับตรงนี้จะเข้มอ่ะตับต้นไม้ก็จะเป็นน้ำหนักที่เข้มเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือเราวางแบบนี้ก่อนเวลาเราเขียนภาพจำไว้เลยนะครับเราต้องรู้จักในการ shading แบบนี้ก่อนฝึกการ shading แบบนี้ก่อนเขียน landscape อะไรก็ตามฝึก shading ก่อนลูก shading ให้รู้ก่อนว่ามันเป็นยังไงนี่ไหมเราได้แล้วเรียบร้อยถามว่าท้องฟ้าเราจะรู้ยังไงว่ามันต้อง shading ยังไงอ่ะบางคนเน้นข้างบนเห็นไหมเหมือนการใช้สีข้างบนเข้มแล้วค่อยๆไล่น้ำหนักลงมาให้เบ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 าสังเกตไหมว่ามันเริ่มที่จะมองแล้วไกลขึ้นเห็นไหมมันมองเนี่ยตรงเนี้ยเข้มเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะให้ภาพของเราเนี่ยมันรู้สึกว่ามองไปไกลมากขึ้นเห็นไหมว่าตรงนี้มันสว่างเห็นป่ะอ่าเพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีตรงนี้พอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราเริ่มเก็บ detail ได้ การเก็บ detail อาจารย์แนะนำว่าให้เก็บอยู่ใกล้ๆก่อน เมื่อไหร่เราวางสีแบบนี้เราวางน้ำหนักแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะอาจารย์วางน้ำหนักแบบนี้เรียบร้อยการเก็บ detail ก็คือมาเก็บต้นไม้ก่อนต้นไม้คือพระเอกพระเอกในภาพนี้อ่ะมาดูกันนะทีนี้การทำน้ำหนักเนี่ยเราทำแบบนี้ได้นะให้มันเข้มบ้างอ่อนบ้างเข้มบ้างอ่อนบ้างไม่จำเป็นต้องทำน้ำหนักให้เท่ากันเงาไม่จำเป็นต้องเท่ากันจำไว้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจินตนาการนิดนึงว่ามันใบไม้มันซ้อนๆซ้อนๆกันเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์จะเริ่มเพิ่มน้ำหนักนะครับเริ่มเพิ่มน้ำหนักให้แยกให้ชัดขึ้นว่ามันคืออะไร ตอนนี้พอเราลงน้ำหนักภาพรวมแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราจะเริ่มมาเก็บ detail ต้นไม้ อ่า detail ต้นไม้กันนะครับ detail ต้นไม้นั้นอ่ะถ้าอาจารย์เขียนเนาะก็ใช้ดินสอต้องเหลาดินสอให้แหลมนะใครวาดดินสอเนี่ยอ่านะครับเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากที่เราต้องเรียนรู้ว่า ต้นไม้เงามันเป็นยังไงบ้าง เข้าใจมิติก่อนนะอย่าเพิ่งไปดูเรื่องแสงเงานะแสงแสงและเงาเนี่ยทำให้เราเนี่ยพลาดได้นะเราต้องเข้าใจเรื่องมิติก่อนมิติคืออะไรอ่ะดูสมมติอาจารย์ shading อ่ะอาจารย์ shading เนาะ ใช้วิธีการ shading เป็นลายเส้นแล้วกันอย่างงี้อย่างงี้อ่ะสมมติอาจารย์ shading แบบนี้แสดงว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของเงาใช่ไหมครับเป็นฝั่งของเงาเนี่ยฝั่งตรงนี้ที่อาจารย์ shading เนี่ยเป็นเงา เห็นไหม แล้วฝั่งที่อาจารย์ shading ตรงนี้ต่อตรงนี้ก็เป็นเงาเห็นปะเนี่ยเป็นเงา เนี่ยเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าเงาอยู่ตรงไหนแสงอยู่ตรงไหนอ่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าการเขียนต้นไม้เนี่ยเราสามารถใส่เส้นโค้งแบบนี้ก็ได้เนี่ยใส่เส้น curve แบบนี้ก็ได้ ในส่วนที่เป็นแสงที่มันกระทบต้นไม้นั้น เราใช้ยางลบลบได้นะครับใช้ยางลบลบได้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเรียนรู้ในการขีดเส้น อาจารย์แนะนำว่าให้เราใช้เส้นที่เป็นแบบลักษณะเป็นตาม curve คนไหนที่แบบว่าเอออยากจะสานเส้นก็สามารถสานได้แบบนี้ สมมติเราอยากสานเส้นเราก็สานเส้นแบบนี้ได้ ตรงนี้ อันนี้คือแล้วแต่นะเทคนิคใครเทคนิคมันก็ต้องไปเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับนะแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ไม่ใช้วิธีการขีดเส้น จะใช้วิธีการแบบถูแบบนี้ก็ได้นะครับ ถูแบบนี้ก็ได้ มีให้เลือกหลายแบบมากนะครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์ทำงานในกระดาษอาจารย์จะใช้เทคนิคแบบนี้ดูนะครับ อาจารย์จะทำการ shading แบบนี้ก่อน อาจารย์จะทำการ shading แบบนี้ก่อน shading แบบนี้ก่อน คือ shading โดยการจับดินสอแบบนี้เลย จับที่เหมือนที่อาจารย์จับดินสอแบบนี้ อาจารย์จะทำการเฉดแบบนี้ก่อน พออาจารย์เฉดแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ อาจารย์จะทำการในการใส่ลายเส้นสานเส้นเข้าไปทีหลัง เออ เนี่ยอาจารย์จะต้องทำการเฉดแบบนี้ก่อน ก็คือจับดินสอแบบนี้เลย เหมือนที่อาจารย์จับแบบเนี้ย เนี่ย เหมือนที่อาจารย์จับใน iPad อย่างเงี้ย เหมือนกันเลยเนี่ยการจับเนี่ยอาจารย์จะต้องเฉดแบบนี้ก่อน การเฉดแบบนี้ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจมิติได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นว่าเออจุดไหนมันเข้มที่สุดจุดไหนมันอ่อนที่สุด เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของน้ำหนักได้ดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย บางคนใช้ดินสอ อี อี ใช่ไหมก็คือสามารถเขียนแบนๆเหลาจับดินสอให้ดีแล้วก็เขียนให้ดีไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยจับแบบนี้เลยเนี่ยจับแบบนี้แล้วก็กดน้ำหนักกดอะไรเข้าไปได้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะง่ายมากเลยในเวลาเขียนนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเราก็เขียนอย่างเงี้ยปรับไปเรื่อยๆเนี่ยครับเขียนเขียนกิ่งไม้ไปเรื่อยๆเงี้ยเขียนกิ่งไม้ไปเรื่อยๆนะกิ่งไหนที่มันเล็กกิ่งไหนที่มันใหญ่เราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยวิธีการเขียนเขาเรียกว่าวิธีการเขียนด้วยด้วย iPad หรือว่าใน iPad ก็เขียน feeling เหมือนกับการเขียนดินสอนี่แหละเหมือนกันเลย feeling คล้ายๆกันไม่ต่างกัน feeling คล้ายๆกันไม่ต่างกันเลย เนี่ยยิ่งเราเติมกิ่ง อะไรเงี้ยสังเกตน้อยงานเราก็ละเอียดน้อย มันก็จะเป็นการมองข้ามในรายละเอียดต่างๆไปอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยพอเราได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาเติมรายละเอียดของลายเส้นก็ได้เนาะอ่าเดี๋ยวเรื่องกิ่งไม้เดี๋ยวค่อยเติมอีกทีก็ได้ทีนี้มาดูการทำพวกลายต้นไม้สมมติว่าเราจะ shading เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับสมมติว่าอาจารย์ได้แบบนี้แล้วอาจารย์จะทำการ shading อ่ะอาจารย์ก็เหลาดินสอให้แหลมขึ้นมานิดนึงอาจารย์จะเริ่มจากการที่ว่าเนี่ยใส่เส้น สี่สิบห้า องศาเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยค่อยๆถูค่อยๆถูเข้าไปอย่างเงี้ยตรงไหนเป็นเงาเราก็ดูดีๆเนี่ยอันนี้คือเราเริ่มเก็บรายละเอียดแล้วเราเริ่มมาใส่ลายเส้นเข้าไปแล้วเนี่ยลายเส้นก็เติมไปเลยครับเติมแบบไหนก็ได้ครับเติมไปเลยครับให้มันมี texture ต้นไม้มันต้องมี texture มันถึงจะสวย อ่าสมมติอาจารย์เติมแบบนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะ คร่าวๆเอาแค่เอาแค่ทุกคนดูแล้วแบบเข้าใจแล้วกันเนาะว่าเออจริงๆมันต้องมี texture ขึ้นมานิดหน่อยในการเขียนพวกนี้นะครับอ่ะอันนี้อาจารย์เติมให้ดูคร่าวๆทีนี้จุดไหนที่ทุกคนอยากจะให้มันมีแสงให้มันมีแสงเงาทุกคนใช้ยางลบลบอาจารย์แนะนำเลยใช้ยางลบเนี่ยอย่างเช่นอ่ะลบส่วนไหนออกอ่ะเดี๋ยวขอยางลบเปลี่ยนนิดนึง ต้องเปลี่ยนยางลบมาเป็นตัวเดียวกันกับดินสออ่าอันเนี้ยสมมติว่ายางลบลบ y อันเล็กๆเล็กๆอยู่ไหนโอเค อ่าสมมติว่าตรงไหนที่เป็นเป็นเป็นแสงเงาเนี่ยให้เราลบแบบนี้เนี่ยใช้ยางลบลบเลยลบเลยครับ อาจารย์แนะนำว่าใช้ยางลบลบ ลบเพื่อจะให้เห็นแสงตรงไหนมันมันมีแสงส่องมาให้เอายางลบลบเลยอย่างเงี้ยลบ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 เพื่อให้เห็นว่าเออแสงมันสาดลงมานะมันส่องมาที่ต้นไม้นะเออ จออาจารย์แบบธรรมดานี่แหละครับจอเล็กๆตัวไปนั่นแหละครับไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กอันเล็กๆปกตินี่แหละครับ ไม่มีอันใหญ่อันเล็กอาจารย์ใช้เขียนธรรมดาครับผม ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วกันอาจารย์บอกไว้แบบนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นอาจารย์ทำงานแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดา นะอ่ะอันนี้อาจารย์เขียนแบบนี้เห็นไหมว่าส่วนไหนที่เป็นแสงเงาคร่าวๆเราจะลบออกเห็นไหมครับคราวนี้พออาจารย์ได้ในเรื่องของลำต้นไม้เรื่องของแสงที่ตกกระทบเรียบร้อยของของต้นไม้แล้วแสงที่ตกกระทบลงมาของเนี่ยมาโดนต้นต้นไม้เรียบร้อยปุ๊บอาจารย์จะมาเขียนพุ่มไม้นี้การเขียนพุ่มไม้แบบนี้มันมีสองเทคนิคในการทำงานนะครับคือเราสามารถใช้ดินสอ ฝนฝนอย่างนี้ก่อนฝนฝนในลักษณะแบบนี้คือจับดินสอแบบที่อาจารย์จับแบบนี้ฝนฝนจุดที่เป็นน้ำหนักก่อนน้ำหนักอยู่ตรงไหนให้เราเจาะน้ำหนักเข้าไปก่อนเจาะน้ำหนักอ่าเจาะน้ำหนักดูก่อนว่าน้ำหนักมันอยู่ตรงไหน นะครับเพราะว่าอันนี้คือเราต้องเจาะน้ำหนักจริงๆและการฝนก็คือการทำแบบ dot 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 แบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าให้ไวหน่อยก็ทำแบบที่อาจารย์ทำเนี่ยจับดินสอแบบนี้แล้วก็ อยากไปอยากมาอยากไปอยากมาซ้ายคงซ้ายขวากันไปว่ากันไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยทำแบบนี้มันก็จะเป็นพุ่มไม้แบบนี้ขึ้นมา พอมันเป็นพุ่มไม้แบบนี้ขึ้นมาทีนี้เราจะทำยังไงให้เห็นใบชัดเจนยางลบ ยางลบนั่นเองเอายางลบมาลบให้เห็นให้เห็นชัดขึ้นนะยางลบแล้วก็ใช้ยางลบมาลบอืมเอายางลบมาลบ คือทุกอย่างยางลบ มันเป็นตัวสร้างอะไรสร้าง shape สร้างฟอร์มทั้งหมดมันเป็นตัวสร้างอะไรสร้างบรรยากาศยางลบเราก็มาลบเนี่ยลบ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 ออกอย่างเงี้ยเนี่ยลบให้เห็นเป็นใบไม้เวลาลบก็พยายามลบให้มันเห็นเป็นลักษณะของใบไม้อย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งในการทำงานการเขียน landscape นะอาจารย์บอกไว้เลยเพราะว่ายางลบมันมีส่วนช่วยในการทำงานมากๆอืมเพราะฉะนั้นคนไหนที่แบบว่าจะเขียนพวกงาน landscape เนี่ยยางลบต้องมีติดเอาไว้แน่นอนแล้วก็เวลาลบก็ลบให้เป็นเป็นใบไม้ให้รู้สึกว่าเออใบไม้เป็นแฉกยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นการเจาะให้เกิดอากาศหายใจนั่นเองอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็ทำให้เกิดตัวเป็นพุ่มไม้ขึ้นมาเห็นไหมพุ่มไม้ก็อยู่ตรงนี้ อ่าประมาณนี้เนี่ยเห็นปะเนี่ยเราก็ทำประมาณนี้ในส่วนที่เป็นอะไรในส่วนที่เป็นหญ้าตรงนี้ที่เราเห็นเป็นหญ้าตรงนี้เราก็ใช้ยางลบเหมือนกันแต่ต้อง shading ไปก่อนแล้วก็ใช้ยางลบเนาะเหมือนตรงเนี้ยเรา shading สมมติอาจารย์ shading ก่อนการ shading ตรงนี้อาจจะเป็นเป็นเส้นๆก็ได้เพราะว่าหญ้ามันอันเล็กๆหรือว่าทำเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้เส้นสั้นๆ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 เขียนอย่างเงี้ยเป็นเส้นหยักๆหยักๆหยักๆเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยให้มัน curve curve เป็นสั้นๆแบบนี้เนี่ยให้เป็นแบบว่าเหมือนทุ่งหญ้าแล้วเสร็จปุ๊บก็เอายางลบเนี่ยมาสะกิดออกมาสะกิดอะไรเอายางลบเนี่ยมาสะกิดเพื่อให้เกิดอะไรเป็นไฮไลท์ให้เกิดเป็นแสงไฮไลท์ให้แยกว่าเออนี่พื้นดินนะเอออะไรเงี้ยให้เราแยกแบบพื้นดินพื้นหญ้าเราก็ใช้ยางลบมาเป็นตัวประสานเหมือนเดิมใช่ไหมครับทีนี้พอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็มาดูบ้านบ้านก็เหมือนเดิมมี detail อะไรบ้างดูอะไรก่อน บ้านเนี่ยก็ดูว่าเออน้ำหนักอ่ะฝั่งนี้เป็นน้ำหนัก เราก็ต้องดูว่าอ่ะสมมติว่าอ่ะฝั่งนี้เป็นน้ำหนักอ่ะเพราะว่าอาจารย์ต้องการที่จะเน้นให้อะไรให้ตัวบ้านตรงเนี้ยให้มันมืดนิดนึงเพื่อที่จะให้ต้นไม้มันเด่นเห็นไหมตรงนี้เห็นปะเนี่ยเนี่ยส่วนข้างนี้ของบ้านฝั่งนี้ตรงนี้ต้องมืดกว่าเราก็ต้องดูดีๆเวลาเราเขียนดูดีว่าเออตรงนี้มืดไหม อ่าถามว่ามืดมากไหมก็ไม่ได้เยอะอ่าใต้หลังคามืดไหมก็มืดเห็นไหมเราเริ่มเจาะใต้หลังคาเข้ามาอย่างนี้อ่าเราต้องเริ่มแยกอ่ะแยกทีละองค์ประกอบมันอ่ะหลังคาตรงนี้เป็นไงเนี่ยมีหลังคาไหมอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแยกมาแยกเห็นไหมเริ่มแยกตัวบ้านเป็นยังไงตัวบ้านมีอะไรมีซี่ๆเราก็เขียนเป็นซี่ๆขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยเราจะค่อยๆเติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะตัวหลังคาเป็นซี่ยังไงเป็นเส้นๆอย่างนี้ อ่ะคือทุกอย่างคู่กับยางลบอ่ะตรงนี้เป็นหญ้าอีกแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นหญ้าเนี่ยหญ้าเนี่ยหญ้าอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยหญ้าเนี่ย ยางลบคือตัวช่วยในการเขียน landscape จำไว้ช่วยอะไรช่วยสร้างให้มีมิติ ไม่ให้มันดูมืดไม่ให้มันดูตันเกินไปอันนี้ก็มีอะไรอันเนี้ยพวกเงาต่างๆที่ตกกระทบตัวบ้านเห็นปะเราก็ใช้ดินสอวาดไปได้เลยวาดทับไปเลย ตรงนี้แต่ทุกคนไปหาภาพเอาเองนะไม่ต้องทำภาพอาจารย์นะไปหาภาพเอาเองได้ นะเห็นไหมเนี่ยพอเราได้แบบนี้ปุ๊บบ้านหลังนี้ต่ออ่ะหลังนี้เราก็วาดมาเราก็วาดมาต่อตรงไหนมืดก็วาดมืดตรงไหนสว่างก็วาดสว่างทรงบ้านก็จะเปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยถ้ามันเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนให้มันไม่เท่ากันก็ถือว่าถูกต้องนะวิธีวาดเนี่ยตรงไหนมีเงาก็เป็นเงาตรงไหนเป็นอ่าเป็นเป็นแสงเราก็ปล่อยนะวิธีการเห็นปะอ่ะตัวตัวบ้านเองเป็นยังไงเป็นระแนงไม้ เป็นแบบไหนอ่ะตรงไหนที่มืดๆเราก็กดเข้าไป มีเสาบ้านเออเนี่ยเห็นไหมตรงไหนที่มืดๆกดเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็เน้นไปไปทีละ step ทีละ step ทีละ step เราค่อยๆเขียนไปค่อยๆเขียนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยต้นไม้ตรงนี้ไหมต้นไม้ฝั่งนี้มันจะเริ่มอะไรเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วก็ค่อยๆสว่างแล้วก็แยกเป็นกรุ๊ปทีนี้ เนี่ยต้นไม้ต้นไม้เข้มทำให้บ้านสว่างเห็นป่ะอ่าแล้วต้นไม้แต่ละ layer ก็ต้องมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันเห็นไหมในการเขียนปุ๊บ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 อย่างงี้เห็นป่ะนี่น้ำหนักที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการเขียนภาพพวกนี้ต้องเข้าใจว่าอันนี้อันนี้เข้มเพื่อจะเน้นอะไรเข้มเพื่อจะเน้นบ้านเข้มเพื่อจะทำให้บ้านมันเด่นขึ้นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ส่วนนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของอะไรอ่าพุ่มไม้ต้นไม้เห็นไหมทางเดินตรงนี้เป็นทางเดินแล้วเนี่ยทางเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยทางเดินจะเห็นไกลๆแล้วมีแสงส่วนตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นมืดๆอาจารย์แนะนำว่าถ้าเห็นเป็นเงามืดๆก็เอามืดๆไปเลยแต่มืดในที่นี้คือมันต้องมืดค่อยๆค่อยๆมืดแล้วก็ค่อยๆสว่างไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่ามืดตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยมันต้องมืดตั้งแต่ระยะใกล้ก่อนระยะใกล้ต้องมืดแล้วค่อยๆ move ให้มันสว่างขึ้นมันจะได้ผลัก layer ขึ้นไปได้เขาเรียกนะผลักระยะขึ้นไปส่วนตรงนี้อาจารย์แนะนำว่ามืดได้มืดไปเลยตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมืดได้มืดไปเลย เนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันต้องมีอะไรมันต้องมีเงาแสงในเงาด้วยเขาเรียกว่าแสงในเงา พวกนี้เขาเรียกว่าแสงในเงาจำไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขียนมาเลยมืดยังไงอันนี้อาจารย์เอาคร่าวๆแล้วกันนะแบบไม่ได้ละเอียดมากเอาแค่แบบให้รู้ว่าเออเราเขียนภาพแบบนี้เราจะต้องวางโครงยังไงแต่ใครจะไปเก็บ detail ก็ไปเก็บได้แต่ลักษณะในการทำงานต้องแบบนี้เออนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเขียนพวกลายต่างๆเนี่ยกิ่งไม้อะไรเงี้ยนะครับทีนี้พอเราทำพวกนี้เข้าใจเรียบร้อยปุ๊บนะโอ้โหภาพมันจะสวยขึ้นมันจะดูดีขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแสงก็คือแสงเงาก็คือเงาเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งให้ออกส่วนที่เป็นเนี่ยส่วนที่เป็นพุ่มไม้ตรงนี้เออเป็นหญ้านี่ก็ต้องเป็นเงาเห็นปะมันต้องเป็นเงาเพื่ออะไรเพื่อจะเน้นให้ให้ตรงนี้มันสว่างขึ้นเห็นปะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดสำคัญในการทำงานต้องสังเกตให้ดีทีนี้พอเราเข้าใจหลักการตรงนี้เรียบร้อยนะตรงนี้เราเข้าใจเรียบร้อยแล้วเราเข้าใจปุ๊บตรงนี้อาจารย์จะเบลอๆนิดนึงแล้วกันคนไหนที่แบบว่าเอออยากให้มันเบลอๆหน่อยก็ใช้อะไรใช้อ่าใช้มือถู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 เงี้ยถูไปเลยเนี่ยถูไปเลยให้รู้สึกว่ามันมันเป็นมิติที่แบบว่าแสงในเงาเบลอๆให้ถูไปเลยเนี่ยถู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 ไปอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ถูถูไปบ้างไม่ต้องเบลอไม่ต้องให้ชัดมาก บางจุดไม่จำเป็นต้องชัดมากก็ได้เนี่ยเอาเอามือเบลอๆไปอย่างเงี้ยเบลอๆอาจจะเน้นบ้านตรงนี้ให้ชัดให้ชัดขึ้นแสงให้ชัดขึ้นอะไรเงี้ยเห็นปะเนี่ยเบลอๆถูเอามือถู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 ไปมันได้บรรยากาศเห็นปะบรรยากาศตรงนี้เหมือนกันนะต้นไม้ก็ถูถูไปเห็นไหมการถูเนี่ยมันทำให้เกิดอากาศเห็นไหมจุดไหนที่มันมืดมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันจะผ่อนลงมันจะทำให้รู้สึกไม่แน่นเกินไปเห็นปะนี่คือวิธีการทำให้ภาพมันดูแล้วดูแล้วเป็นธรรมชาติในการ drawing ในการเขียนภาพพวกนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บสังเกตนะพุ่มไม้พวกนี้เหมือนเดิมครับเราก็ใช้ดินสออะไรขยี้ขยี้ขยี้มาเขียนไปทีละใบทีละใบทีละใบอย่างเงี้ยเอาดินสอมาจิ้มจิ้มก็ได้เนี่ยใช้วิธีการจิ้ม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 อย่างเงี้ยเนี่ยอ่าคือทีละใบเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วแต่ความพยายามของแต่ละคนก็ไปเขียนเอาอ่าอย่างเงี้ยจิ้มจิ้มเอาอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนไหนไม่จิ้มอาจารย์ก็ให้เทคนิคอีกก็คือว่า shading ตรงไหนที่เป็นน้ำหนัก ตรงไหนที่เป็นน้ำหนักให้ shading ตรงไหนที่เป็นน้ำหนักใบไม้ก็ shading ตรงไหนที่ไม่ใช่ใบไม้ก็ไม่ต้อง shading ตรงไหนที่เป็นใบไม้ shading เลย เนี่ยพอเรา shading เสร็จปุ๊บทำไงพอเรา shading แบบนี้เสร็จเรียบร้อยทำไง ถูถูอ่าถูคืออะไรเนี่ยเอามือมาถูหรือใช้ทิชชู่ถูอย่าดูนะเนี่ยถูเนี่ยถูถูถูให้เบลอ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 เนี่ยพอมันถูเบลอปุ๊บยังไงต่อเอายางลบลบ เนี่ยให้มันได้บรรยากาศ แต่ใครจะไปเก็บ detail ไปเก็บเอาเองนะเพราะว่า detail มันเก็บได้เยอะมาก นะอันนี้สมมติเราถูถูปุ๊บได้บรรยากาศแล้วคราวนี้ทำไงเจาะเอายางลบมาเจาะเจาะอะไรบ้างเนี่ยเจาะว่าช่องไหนว่างช่องไหนโล่งเอายางลบมาเจาะมันเห็นปะเอามาเจาะเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่า cut form ให้มันชัดขึ้นว่าเอออันนี้มันโดนแสงมันมันมีแสงนะเห็นไหมลองเอาเทคนิคนี้ไปเขียนดูนะเขียนกับดินสอสวย รับรองเลยว่าภาพมันจะดูแล้วมีมิติมากขึ้นนะเนี่ยเอายางลบมาเจาะ บางคนนะเขียนแค่ไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรเยอะเขียนแค่แบบเนี่ยให้เข้าใจเรื่องของอะไรเรื่องของการใช้ยางลบการใช้การเว้นจังหวะก็สวยแล้วอย่างเงี้ยเหมือนที่อาจารย์ทำนะเนี่ยเนี่ยเน้นแสงเน้นเงาให้ได้ภาพมันจะดูมีมีมิติอ่า อ่า เห็นปะเนี่ยวิธีวาดเนี่ยเอายางลบมาเจาะเห็นไหมดูหน้าอาจารย์เอายางลบมาเจาะเจาะเจาะจริงๆภาพเนี่ยมันจะเบลอๆหมดแหละเนี่ยอาจารย์เอายางลบมาเจาะมาเจาะเพื่อให้เกิดเป็นแสงอ่าทีนี้จุดที่อาจารย์ต้องบอกว่าทำไมเราต้องรู้จักการปล่อยวางเพราะว่าบางจุดเนี่ยเห็นไหมเราเราเราอาจจะเน้นทั้งหมดหรือเราไม่เน้นทั้งหมดก็ได้เราอาจจะเน้นเฉพาะบางจุดก็ได้เห็นไหมไอ้ตรงแสงที่อาจารย์กระทบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บทั้งหมดไงเราเก็บเฉพาะบางจุดทีนี้สมมติอาจารย์ได้ปุ๊บตรงนี้อาจารย์ก็จะมาเอายางลบมาลบส่วนไหนต่อที่เป็นบ้านอย่างเงี้ยอ่ะสมมติตรงนี้โดนแสงจังๆเราเอายางลบมาลบ อันไหนที่โดนแสงจ้าๆเอายางลบลบเลยเอายางลบลบเห็นไหมเอายางลบลบเลยจ้าๆยางลบลบเลย มันก็ทำให้อะไรให้ภาพเรามีมิติมากไปอีกเห็นปะเนี่ยเอายางลบลบอ่ะจุดไหนเป็นไฮไลท์จริงๆเอายางลบลบเลยเนี่ยลบเนี่ยมีกิ่งมงกิ่งไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยสามารถเอามาเติมรายละเอียดเข้าไปได้พวกเนี้ยเนี่ยพวกรายละเอียดต่างๆคือยางลบมันเป็นตัวช่วยตัวช่วยที่ดีมากเพราะฉะนั้นทุกคนเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพออาจารย์เอายางลบมาลบอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเกิดเป็นเงาเห็นปะแสงกับเงาเห็นปะมันจะพอดีเลยมันจะสวยเลยแหละเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอาจารย์ก็มั่วนะอ่าแต่มั่วไปมั่วมาสวยเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่เสร็จแล้ว เห็นปะเสร็จแล้วเนี่ยอยากให้ท้องฟ้ามันดูไกลขึ้นเอายางลบมาลบตรงนี้ ลบออกซะ ให้ท้องฟ้ามันดูไกลกิ่งไม้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันละเอาประมาณนี้เห็นปะนี่ นี่เห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้เลยเนี่ยวิธีการทำเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะได้บรรยากาศเราไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นว่าเหมือนไม่ได้เน้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เน้นอะไร feeling มันอารมณ์มันอารมณ์ของภาพเห็นปะมันได้อารมณ์ของภาพมันได้ความเป็นความเป็นอะไรเอ่อ origi original ของเราของเรานะไม่ใช่ของภาพเห็นไหมบางจุดเห็นไหมอาจารย์ปล่อยให้กลืนไปบางจุดก็สว่างบางจุดก็มืดไปเลยเห็นไหม นี่แหละ จำไว้คนไหนที่อยากจะ เขียนภาพ landscape ทำไมต้องเขียนจากขาวดำก่อนเพราะมันจะทำให้เราเห็นมิติของภาพได้ชัดเจนเห็นปะพอเราได้ขาวดำเสร็จเรียบร้อยรู้ไหมถ้าเราอยากจะให้มันเป็นสีใช่ไหมไม่ยากเลยสมมติเราอยากให้เป็นสีขึ้นมาอาจารย์บวก layer ขึ้นไปเนาะอาจารย์ก็คงใช้ตัวนี้อยู่ บวกสีขึ้นมาสมมตินะในภาพภาพเนี้ยถ้าสมมติอาจารย์ปุ๊บอาจารย์เทสีเข้าไปเทสีเป็นสีอะไรเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล sepia ปึ้งเข้าไปในภาพภาพนี้ อ่ะเทสีเข้าไปปุ๊บอ่ะเทไม่ได้เว้ยเอาใหม่เทมาตรงนี้ แป๊บนึงนะอาจารย์รู้สึกว่า อ่ะมันเทไม่ได้เว้ยเอาใหม่ทุกคนสมมติอาจารย์ใช้ ขอใช้ airbrush แป๊บนึงนะ อ่ะสมมติอาจารย์เลือกโทนที่มันเป็นน้ำตาล การน้ำตาลนี่คือเราเน้น sepia แล้วเห็นไหมอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการย้อมสีพอเราย้อมสีภาพมันจะดูเป็นอะไรเห็นไหมเป็น sepia เป็นภาพโบราณเห็นไหมเป็นภาพแนวโบราณ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ภาพแนวโบราณของเราที่เราทำเนี้ยให้มันมีสีสันขึ้นมาอีก สมมติเราเห็นแสงแสงสีอะไรสีเหลืองแสงสีเหลืองเอาสีเหลืองเข้ามา อ่ะเอาแสงสีเหลืองเข้ามาแล้วลองเอาแสงสีเหลืองเนี้ยมาระบายซ้ำตรงนี้เห็นไหมมาระบายซ้ำจุดนี้เห็นไหมครับมันจะค่อยๆอะไรดึงในเรื่องของมิติของภาพเข้ามาเห็นไหมลองเอาแสงสีเหลืองเข้ามาสาดส่องดูสิเห็นไหมเข้ามาสาดส่องตรงท้องฟ้า อันนี้เป็นการค่อยๆเติมสีเข้าไปนะครับค่อยๆเติมสีเข้าไปเห็นไหมเห็นไหมพอเราเอาแสงสีเหลืองเข้ามาภาพมันจะเริ่มมีมิติขึ้นมาอีก มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามา ทีนี้ถ้าอยากให้มันมีเขียวเข้ามาปุ๊บอ่ะลองเอาเขียวเข้ามาดูนะ เขียวตัวนี้เป็นแสง อาจารย์เอาเขียวเข้ามาตรงนี้ เห็นไหมลองเอาเขียวเข้ามา เอาเขียวเข้ามา ตรงไหนเป็นเขียว เอาเขียวเข้ามา ปุ๊บ อย่างนี้ เอาเขียวเข้ามาเลย อ่ะ มันเริ่มมีเขียวแล้ว เห็นไหมเราค่อยๆเติมสี อ่ะ สีเขียวต้องมีเขียวสว่าง เราก็เอาเขียวสว่างมาเติมเข้าไป เนี่ย คนไหนที่อยากจะทำงานแนวการ์ตูน แนวอะไรพวกนี้ เรียนรู้วิธีที่อาจารย์สอนแบบนี้ไว้ รับรองพวกแกทำงานได้สนุกสนานแน่นอน เห็นไหมเนี่ย มันเป็น step by step พอเราเติมปุ๊บ ยังไง ท้องฟ้าสีฟ้า อ่ะ แกก็เอาสีฟ้าเข้ามา สีฟ้าเลย เห็นปะสีฟ้า ฟ้าแบบแบบไหนล่ะ ฟ้าแบบสว่างมากหรือสว่างน้อย เราก็เลือกมา ลงฟ้าปั้งเข้าไปอย่างเงี้ย อ่ะ สมมติอาจารย์ลงปุ๊บใช่ไหมแป๊บนึงปั้งอย่างเงี้ย เห็นปะ ลงปุ๊บอย่างเงี้ยเป็นฟ้าแล้ว ฟ้าปุ๊บ อ่ะ สีขาวโผล่มา เห็นไหมอาจารย์เอาสีขาวมาทับสีเหลือง บรรยากาศมันเริ่มเป็นยังไง มันเริ่มมีสีสันเข้ามาแล้ว เห็นปะเพราะฉะนั้นนี่แหละวิธีการทำงาน เห็นไหมถามว่า ภาพเนี้ย เห็นไหมเนี่ย มันจะได้เป็นลักษณะไง แบบนี้ เห็นไหมสีที่มันโผล่ออกมา มันมีอะไรบ้าง มันเริ่มจากขาวดำแล้วก็ค่อยไปอะไร ค่อยๆเป็นอะไร ค่อยๆเป็นสี เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนไหนที่ อยากเรียนรู้วิธีการอะสมัครเรียนกับอาจารย์ได้นะ อาจารย์สอนแบบพิเศษได้เป็นตัวต่อตัว แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้น แต่แบบนี้ก็ทุกคนเอาไปเรียนรู้กันก่อนเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้